ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัฏฐิตังอัมหากัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปัฏฐิตังมะมะ ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถาสัพพาอิติโย วิวัต ตุสัพพโรโค วินัสตุมาเมภวะตุอันตรัง สุขี เทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสเน บุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ ยุวันโน สุขัง พาลันติอาทาสิเม อากาสิเม ยาติเม จะเมเปตานังทักขินังคาชาปุเพกตมนุสสรังนาหิรุณังวาโสโก วา วัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัต ยาเอวังติทันติยาตโยงอายัญจะโคทักขินาทินัง คัมมิสุปฏิทิตาเทคาราตังอิตายาสถานะโส ปฏิโสญาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาม ราภลันจะเพคุนมนุปเทนังอัมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ
แต่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิกาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ